โอเคครับผมก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่ในช่องของต้า KLA สำหรับ part นี้ก็เป็น ARK part ที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะผมโอเคสำหรับ part นี้เราก็มีการเปลี่ยน mod ไปนิดนึงนะครับแล้วก็ เลเวลสัตว์โดนลดลงไปนะฮะ <laughs> แล้วก็ผมก็ได้ทำการลอง test จับมาอีกรอบนึงปรากฏว่าโอเคมันก็หาย bug เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแต่ว่าก็ยังมี bug อีกเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งเนื่องจากว่าค่า stat มันจะเวอร์เกินไปนะครับ ก็เลยลดลงมาตอนนี้ก็ไม่เวอร์มากเท่าไหร่ฮะ งั้นเดี๋ยวฝูงข้างหน้าขอจัดหน่อยแล้วกัน สายฟ้าเหรอ ตุยไป ตัวนี้อ่ะอ่ะทีเดียวร่วงเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไปไม่ได้อ่ะ เอาหันไปไม่โจมตีเหรอเฮ้ย นี่ไง เฮ้ยแหลกแหลก เดี๋ยวขอ test damage ก่อน damage ล้านสองนะฮะ อ้าวเดี๋ยว ค่าสลบตรงไหนขึ้นอ่ะอ๋อตอนนั้น เดี๋ยวก่อนอื่นอ่าขอ up ก่อน เอ่ออันนี้เหรอ speed ไปห้าร้อยเลย อ๋อเลือดไปแล้วกัน สองพันห้า ไม่น่าเจ็ดร้อยพอ หมื่นสองอ่ะ เอ่ออะไรดีอะเลยอีกอันหนึ่ง เป็นเลือดแล้วกัน โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวพันนี้เราจะมาฟักไข่ไวเวิร์นกันนะฮะผม พอดีว่าได้ไข่ไวเวิร์นมาเยอะกันเลยทีเดียว ขายของแป๊บเฮ้ยไม่เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันเวลน้อย แต่ว่าในช่วงที่ผมเข้ามาทดลองนะฮะสัตว์ผมมันตายไปเยอะมาก ไอ้กอริลลานั้นก็ตุยไป ไข่ไวเวิร์นเราอยู่ไหนอะ อันนี้บ้านเนี่ย แล้วก็มีไวเวิร์นน้ำแข็งด้วยนี่ มันอยู่ตัวไหนแล้วเนี่ย ก็ทำไมมันแหลกจังโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอ research แป๊บนึงนะฮะ เอ่อเดี๋ยวนะก่อนอื่น หาที่ฟักไข่อ่ะ เอาตรงนี้แล้วกัน โหค่าอาหารไม่มีเลย มีคอสไหม โอเคมีหกอัน โอ้ทำไมเอ็นแคมตัวนี้มีแค่พันสอง มันจะพอไหมเนี่ย อ๋อ อ้าว ทอดหาย อ๋อไม่ใช่ เอาพิมพ์ถูกแล้วนี่ เดี๋ยว เอ๊ะเดี๋ยว อ้าว ทอดหาย โอเคครับทุกคนตอนนี้ทอดเราก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเมื่อกี้น่าจะบั๊กแหละเผื่อข้างหน้ามันหายอีก ไอ้ไม่ใช่ดิ เอามาเลยสักห้าสิบอัน เอาได้ด้วย ส่วนไข่ไวเวิร์น ไข่ไวเวิร์น นี่แหละ เหมือนความร้อนจะไม่พอ ยังหนาวอีกเหรอ อ้าวเก็บผิดอัน ยังไม่ได้อีก ผมใช้เท่าไหร่กันแน่เนี่ยไม่ลงเลย งั้นเปลี่ยนที่เดี๋ยว อะไรเกิดเนี่ยรับเตอร์ ตุย ยิบเบิลเยอะเลย ไปตรงนี้ดีกว่า ไป มาแล้วอ๋อตัวนี้เราไปจับมาไว้นะฮะใน part ที่แล้ว ลืมเลย ไอ้ตัวนี้ยิงอยู่นานมากนึกว่ามันจะสลบที่ไหนได้จับเป็นพลาสติก อ่าเราฟักไข่ตรงไหน เอาเป็น ตรงนี้แล้วกัน เป็นร้านฟักไข่ดีไหม อ่ะประมาณนี้ เฮ้ยเรามีไอ้นี่นี่ อ้าวไม่มีเหรอ อ้าวนี่ไงมีด้วย ไวเวิร์นน้ำแข็งลองครับ โอ้โหลงโคตรเร็ว โอเค ไวเวิร์น กระแป๋งเดียว อันนี้ อันนี้ ไม่มาละเฮ้ย เฮ้ยมาดิเฮ้ย เฮ้ยมีอะไรเนี่ย คืออะไร ไวเวิร์นน้ำแข็ง งั้นเดี๋ยวโอเคตัดไปตอนที่มันโตเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพวกที่มันเป็นสัตว์พวกนี้ผมจะจับใหม่ทั้งหมดเลยแล้วกันนะฮะ โดโดเล็กเราก็ต้องจับใหม่เหมือนกัน เหมือนจะโหดแต่ว่าก็ก็ก็โหดอยู่นะ อ้าว หาย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ลอยกลางอากาศได้อะ อยู่เต็นละ อ๋อขี่ได้เลย ตัวเล็กยังวะเอ่อเลือดมาเดิมๆสี่เก้าเดี๋ยวนะ ไอตัว ไอเวิร์นอีกตัวหนึ่งนี่ฟักไงวะเนี่ย เดียวกันไหมเนี่ย ฟักยากฟักเย็นแล้ว โอเคนี่ไงลงละโอ้โห ใช้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวรอมันโตตัวนี้เดี๋ยวตัวอะไรเวลบ้างอืมน้ำหนักเต็มอ๋อเอ้ยคิวที่อ่ะ อันนี้โต ตัวเร็วตัวเร็ว อ่า ยังมีไข่มันอยู่ ออกมาให้หมด อ๋อ เฮ้ยชอบสีมันหน่อยตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไข่อะไร อ่ะอันนี้กินดีหน่อยแล้วกันเนื้อน่องไปเอ้าเหมือนจะอัพ stamina ไม่ได้อ่ะสงสัย bug ชัวร์เลยตัวแดงโอเคจริงด้วยตัวแดง bug เหมือนว่าเรายังเหลือไข่ใบหนึ่ง มันเป็นไข่ของอะไร อยู่ไหนอะ เอ้า ไปไหนแล้ว ไข่ของอะไร ฮะ ไวเวิร์นเหรอ ไวเวิร์นขนาดนี้ตัวนี้มันขนาดไหนเนี่ยหรือว่าไม่พอมีเป็นร้อยอ่ะวันนี้ งั้นก็อย่าเพิ่งฟักแล้วกัน เอาไว้นี่แหละอันเนี้ย ปล่อยมันดับไปเองเดี๋ยวเรามาพังเอา เดี๋ยวมาจับกีก้ากัน โอ้ Warden เกิด โอ้แค่ Warden แล้วตัวเทพก็เกิดด้วย ตัวนี้เหรอ Warden เหรอ Warden แล้วไง ตุยฮะ ตึงเหรอคิดว่าเฟี้ยวก็เข้ามา เขาเปลี่ยนตัวเล่นครับ อ๋อเนี่ยได้ไข่มาอีกแล้ว ไอเสือเวน Thank you อะไรเนี่ย เออมันไล่ตามมันไล่ตาม เราสลบ สลบไหมโอเค เบอร์รี่เบอร์รี่ เบอร์รี่อยู่ไหน เบอร์รี่ ไปไหนแล้วเมื่อกี้ ไม่เอาตัวนี้ โอ้โหติดสายฟ้าด้วย โอ้โห โอ้โหชิบหายแล้ว โดน อืมโดน นี่ดิ นางรอแล้วเนี่ย เอาไม่สลบด้วย ไม่เอาแรปเตอร์ใช่ไหม โอ้ยยิงไม่โดน อะไรเนี่ย ลงแล้วมันลงแล้ว โอ้อดเลย เอาตัวนี้ก็ได้ ทีละนิด อืม เอาไป โอ้ยแรปเตอร์ ไอ้เหี้ย ตาย ไม่รอดว่ะ เอ้า รอดจากแรปเตอร์มาตกตาย เฮ้ย ตัวอะไรอีกวะเนี่ย เอามาเปิดดิ อืม เอาไม่หายพิษด้วย พิษยาวเลย สลบซาลบเออ เอาอีกแล้ว อาจจะเก็บไม่ได้ ไอ้ ขอใส่อาหารได้ก็พอ อืม ไม่จับด้วยเหรอ มันคือที่ขี่ของอะไรอ่ะ รอหาที่ขี่ได้แล้วกันไปเล่น บั๊ก โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมสำหรับ part นี้เราก็ได้เป็นเจ้าตัวของไวเวิร์นมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว อี พี หน้าเรามาจับมังกรกันดีกว่าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีฮะ